พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมลูกาบทที่เจ็ดข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสองบันทึกว่า เพราะฉะนั้นเราจะเปรียบคนในยุคนี้กับอะไรดี ก็เปรียบเหมือนเด็กๆที่นั่งอยู่กลางตลาด ร้องบอกแก่กันว่า พวกฉันเป่าปี่ให้พวกเธอ แต่พวกเธอไม่เต้น พวกฉันคร่ำครวญ แต่พวกเธอไม่ร้องไห้ ข้อคิดจากพระวจนะ ลักษณะคนในยุคนี้ หนึ่ง มีความเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณ ไม่เติบโต ไม่เป็นผู้ใหญ่ ขาดวุฒิภาวะ สอง ชอบนั่งอยู่กลางตลาด ชอบอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย ชอบเรื่องดราม่าไร้สาระ สาม ชอบหาพรรคหาพวก สี่ เอาแต่ใจตัวเอง เอาตนเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนี้ ทุกคนจะต้องเต้นไปตามตัวเอง หมุนไปตามตัวเองเท่านั้น ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ